สวัสดีค่ะ เจอกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราใส่แขวนคอวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำแคมปิ้งสร้างบ้านเอง เย้ดีใจจังเลย เราจะทำอะไรดี นี่เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดูก่อนเลยนะ อุ้ยไม่ดู ดูก็จะไม่เป็น challenge สิคะ ติ๊กตอกจะทำอะไรดีนะ รู้แล้วต้องสร้างบ้านก่อน ปิ้ง สร้างเสร็จแล้วไปดูกันเลย อันดับแรกต้องปิดไฟก่อน อุ้ยมืดมากเลยกลับ มาดูเร็วนี่ มีคนอยู่ข้างในแล้วนะ ต้องเคาะประตูก่อนก็ก็ก็มีอะไรนะ ก็ก็ก็มีใครอยู่ไหมคะ
มาได้เลยเพื่อน
ได้ค่ะเราก็จะเข้าไปเลยนะคะ นี่นี่เขากำลัง มัดผมให้ตัวเองอยู่นะคะ นี่ น่ารักมากเลย นี่ นี่เหมือนเอลซ่าเลย นี่ก็จะเป็นอาบักอานะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศห้องของเรา มืดมากไม่มีไฟนี่แถมนี่เราร้อนมากเลยต้องใช้พัดลมนะคะ มากับกล้อง เอาอีกแล้ว มาตอนไหนเนี่ย ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถอยหน้านะเองนะนี่นะนี่ ยังไม่ถ่ายหรอกค่ะ มานอนกันเลยนะคะ มานอนเลย นี่เป็นคลิปที่ไม่รู้เรื่องราวโอ้โหน่าเจงเลย เป็นไงบ้างคะ
เลียวสุดๆไปเลยค่ะ
โอ้โหค่ะ ใช่
เจอพี่กับน้องน้องก็
เซลฟี่เซลฟี่น้องคอหัก คอหักพับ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 คอหัก นี่ bye bye เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาให้มันอลังการกว่านี้เลยค่ะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่อันนี้นะแม่ถ่ายเร็วถ่ายเร็ว บาย